มาดูประตูทางเข้าหน้าบ้านนะครับ เป็นประตูใหญ่นะครับ เมื่อก่อนมันจะมีปัญหาการแตกร้าวนะทีนี้เราจะมาเสริมเหล็ก3เส้น เพื่อให้บ้านลูกค้าดูแข็งแรงเพื่อลดปัญหาการแตกร้าวนะครับ แล้วเราจะใช้เหล็กตัวโยง2เส้น แล้วเราจะเทปูนให้มันหนาขึ้น 15 เซนขึ้นนะครับ ทางบริษัทและทีมงานช่างหน้างานนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพื่อลดปัญหาการหย่อนของบ้านลูกค้า ลูกค้าก็จะได้บ้านที่ดีขึ้น ที่สวยขึ้นลดปัญหาการแตกร้าว
สวัสดีครับ ผมช่างออสจาก Admire Construction วันนี้จะพามาชมขั้นตอนการก่อสร้างนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการก่ออิฐฉาบปูนนะครับ อิฐที่เราเลือกใช้จะเป็นอิฐมวลเบานะครับ ขนาด 20 คูณ 60 หนา 7.5 เซนติเมตรนะครับ อิฐมวลเบาจะมีข้อได้เปรียบในเรื่องของการเป็นฉนวนความร้อนนะครับ ก็มีค่าความต้านทานความร้อนที่ดีกว่าอิฐแดงแล้วก็อิฐบล็อกนะครับ เดี๋ยวไปชมข้างในกันนะครับว่าการก่อสร้างจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปชมกันครับ นี้จะเป็นทับหลังนะครับ ก็ในทุกๆ 9 ตารางเมตร ก็จะมีการวางเสาเอ็นทับหลังครับ เพื่อความแข็งแรงของโครงสร้างผนังนะครับ
สวัสดีครับ ผมช่างเจ้ยครับ เป็นช่างก่อฉาบนะครับอิมวลเบานี่มันก็สำหรับช่างก็ไม่มีปัญหานะครับ ก่อง่ายสะอาด บ้านลูกค้าก็ดูดีครับ ก่อนที่จะฉาบ เมื่อฉาบออกมามันก็จะดูสวยงามครับสำหรับบ้านลูกค้านะครับ มันจะเรียบแล้วไอ้การเนื้อฉาบ มันก็จะได้มาตรฐานครับ ไม่หนาไม่บางพอบ้านลูกค้าออกมามันก็จะสวยผนังจะเรียบเสมอนะครับ จะไม่เอามุมที่มันบิ่นมันแตกมันร้าวนะครับจะเอาก้อนที่สมบูรณ์ ที่ก่อได้แล้วสมบูรณ์เพื่อให้ผิวมันเรียบ ทับหลังเพื่อลดปัญหาการเพื่อให้มันแข็งแรงนะครับ เราใส่เหล็ก3เส้น และลดปัญหาการแตกร้าวเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ การทำทับหลังนะครับ ที่ใส่เหล็กมาดูประตูทางเข้าหน้าบ้านนะครับ เป็นประตูใหญ่นะครับ เมื่อก่อนมันจะมีปัญหาการแตกร้าวนะทีนี้เราจะมาเสริมเหล็ก3เส้น เพื่อให้บ้านลูกค้าดูแข็งแรงเพื่อลดปัญหาการแตกร้าวนะครับ แล้วเราจะใช้เหล็กตัวโยง2เส้น แล้วเราจะเทปูนให้มันหนาขึ้น 15 เซนขึ้นนะครับ ทางบริษัทและทีมงานช่างหน้างานนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพื่อลดปัญหาการหย่อนของบ้านลูกค้า ลูกค้าก็จะได้บ้านที่ดีขึ้น ที่สวยขึ้นลดปัญหาการแตกร้าว
ครับนี่ก็เป็นขั้นตอนการปรับปรุงคุณภาพนะครับของทางบริษัท Admire Construction ถ้าเราเคยมีปัญหาอะไรต่างๆ เราก็หาวิธีแก้ปัญหาร่วมกันนะครับ ก็จะช่วยให้บ้านของลูกค้ามีความแข็งแรงทนทานนะครับสำหรับวันนี้ผมช่างออสกับช่างเจ้ยนะครับ ก็พามาชมไซต์งานก่อสร้างเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ